วันนี้ผมหัวร้อนมาก โดนเกรียนรหัสนะผมไม่ได้เกรียนรหัสหรอก ผมไปขายรหัสนะผมแล้วแม่งเกรียนผม นะเกรียนไป1,000นี่ชื่อเฟซตามนี้เลยมันบล็อกผมไปแล้ว นี่เดี๋ยวผมให้ดูคลิปเสียง
ครับผม เดี๋ยวมานะประมาณ2 นาทีผมไปอาบน้ำก่อน
นี่ ผมส่งไป
กี่รอบแล้วเนี่ยว่ารับประกันไหมบอกว่ารับประกัน ถ้ารหัสเข้าไม่ได้
นี่ คลิปเสียงที่ผมส่งไป ดูนะผม อ้าวมีคนใช้อยู่แต่มีเครื่องเบอร์ผมหายไปตั้งนานแล้วจะมีคนใช้อยู่ได้ไง ยังไงแน่นะคัสน้องจะเกลียนเหรอลองโทร
ดูอ่ะ
เกรียนเหี้ยอะไรมึงอะเกรียนกูไอ้ห่า นี่บ้าเอาเบอร์ไปทิ้งก็ต้องติดกับโทรศัพท์สิเฮ้ย ยังไงกันแน่เบอร์จริงๆผมไม่ทำแบบเปลี่ยนเลยเบอร์ใหม่ มันสามารถเอาคืนได้หรือเปล่านะเพราะว่าอีเมลมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ต้องยืนยันไปด้วยอ้าวเบอร์หายได้กันเหรอ นี่เอามันเอากลับมาได้ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ว่า เบอร์มันหายแล้วก็ต้องมีโทรได้อย่างนี้ว่าผมจะเบอร์ได้อยู่ มันก็เอากลับมาได้ยังไง แต่เมลเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับผมโอเค เดี๋ยวพอกดไปดูโปรไฟล์นะ นี่ ชวบ จะพบกับหน้านี้ไม่พบเนื้อหา ไอสัตว์ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เรามาดูคนที่ซื้อนะไปหาคนกลางมาผมด่าแม่ง นี่เขาบอก กลางฟรีใช่ไหม 1,000 มีกลางฟรีอยู่ไหม แม่ผมจะเอากลางกับคนที่ผมเคยกลางแม่งไม่กลางไอ้ฮะ นี่มีกลางฟรีอยู่ แป๊บนะแป๊บเท่าเดิมนะ บอกเขาเลยกลางตอนไหนถามพี่อยู่ เป็นก็ด้วยเคไปแชทพี่โทรศัพท์ไปก็แล้ว คนกลางก็จะได้แบบไว้ใจได้แค่ซื้อไอดีหนึ่งดอกเดียว ถุยอยากบ่อยมากถุย เคผมก็ไม่ได้เอะใจนะผมก็เชื่อเขานะ รอเขาเช็ครหัสเครอแป๊บเดี๋ยวโอนได้คนกลางแล้ว รอเขาตอบพี่เขาบอกรอแป๊บ ไหนบอกคนกลางว่าจะได้กินทั้งคู่สัตว์โดนประจานแน่อันนี้ผมบอก มีที่เอาไงพี่บอกพ่อนะพ่อพี่เป็นตำรวจ ถ้าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เอาตังค์มาให้พี่โดนถ้าไม่อยากให้พ่อแม่เดือดร้อน พี่จะบอกพ่อพี่แล้วน้องโดนแน่ไอ้สัตว์ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ฮะไอ้คุย อันนี้ยังไม่ได้บล็อกนะผมแต่แม่งไม่ออนเฟซนะ โอเค ผมเคยขายรหัสให้เพื่อนอยู่นะ ขายรหัสเก็บเต็มต้นๆเลยที่ผมคุยกับมันนะมันก็ไม่เกรียนนะ เนี่ยผมก็ขายรหัสยศปิดไปมันเนี่ย มันก็ไม่เกรียนนะ30บอแต่ทำไมรหัส Steam นี่มันเกรียนวะ เนี่ยชื่อเฟซเป็นชื่อเนี่ยตามนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ยไอคนเนี้ยไอสองคนนี้ช่วยประจานหน่อย เด็กน่าจะเด็ก มีดูโปรไฟล์ไปเลย นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ครับผมแล้วก็ไอ้นี่ช่วยประจานมันหน่อยขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้ หากคุณโดนเจอสองคนนี้คุณอย่าซื้อรหัสกับเขานะและห้ามกลางกับเขาเด็ดขาดเพราะเขาเกรียนนะครับผมเตือนแล้วนะครับ ถ้าโดนแล้วอย่ามาร้องนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วผมเข็ดแต่ผมไม่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความนะผม แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงนะ โอเค ขอบคุณครับ